น้องดาววีคิดสมาย
ออม
ค่ะลุงเสิร์ช
ทำน้ำจิ้มเลยลูก
ได้เลยค่ะ
แอม
ผู้จัดการ
สวัสดีครับผู้จัดการ
สวัสดีค่ะ
จ้าตามสบายนะ ทำอะไรกินกันเนี่ย
หมูทอดจัมโบ้กับน้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ดค่ะผู้จัดการ ทานด้วยกันไหมคะผู้จัดการ
ได้จ้ะเอาขึ้นไปให้ฉันข้างบนนะเดี๋ยวฉันจะต้องทำงานต่อ
ได้ค่ะผู้จัดการเดี๋ยวหนูจัดการให้ค่ะ
อ่ะ
ซองอะไรเหรอครับผู้จัดการ
เงินพิเศษที่ฉันสัญญาไว้ไงรับไปสิ
ขอบคุณครับ
เธอด้วยมิ้ว
ขอบคุณครับ
ผู้จัดการคะ แล้วแบบนี้หนูจะได้ด้วยไหมคะ
ได้สิถึงเธอจะมาใหม่ก็ได้เหมือนกัน
แล้วหนูล่ะคะ ได้ด้วยไหมคะ
ได้
โอ้ ขอบคุณค่ะผู้จัดการ
มาเร็วช้าเดี๋ยวฉันเปลี่ยนใจนะ
ไปเอ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ้าววอลแวร์ไม่อยู่เหรอ
ไม่อยู่ค่ะผู้จัดการ เหมือนว่าจะไปเข้าห้องน้ำนะคะ ปกติเขาก็สิงอยู่ที่นั่นแหละค่ะ
อ่ะงั้นฉันฝาก song ของวอลแวร์ไว้ที่เธอก็แล้วกันนะ
ได้ค่ะผู้จัดการ
เอ้ย อย่าไปส่องของเพื่อนสิ
ออมหนาด้วยอ่ะน่าจะหลายบาทนะ
อืม ดี เขาจะได้ส่งเงินไปให้แม่
ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจทำงานและตั้งใจทำโอทีนะ ถ้าเป้าหมายสำเร็จ ฉันจะทำเรื่องของเงินพิเศษมาให้กับทุกคนแบบนี้แหละ แต่อาจจะไม่เยอะนะ เพราะบริษัทของเราไม่ค่อยมีกำไร
แค่นี้ก็เยอะแล้วครับผู้จัดการ จริงๆ แค่ได้น้ำใจจากทางบริษัท ไม่ว่าได้เท่าไหร่ พวกเราก็พอใจแล้วครับ
อ่ะ เอาส่วนของฉันไปอีกสองพัน
ผู้จัดการดีๆแบบนี้จะหาได้ที่ไหนอีกเนี่ย
แต่นี่มันเป็นเงินส่วนของผู้จัดการนะครับ
เอาไปเถอะ ฉันมีลูกน้องดี ก็ถือว่าเป็นบุญของบริษัทแล้ว ขอให้ทุกคนตั้งใจทำงานนะ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับผู้จัดการ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ฉันไปทำงานก่อนนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ๊ย อะไรเนี่ยบอกวอลแวร์
อืมเรียกบักโบแวร์เหรอ จิก็โดนป้าบป้าบป้าบ
เอาสิ งั้น song ก็ไม่ต้องเอา
song อะไรอะ
เป็น song เงินพิเศษที่ผู้จัดการฝากมาให้
ไม่เอาใช่ไหม
เอาสิเอาเอา
ถ้าจะเอาต้องคุกเข่าขอโทษเราก่อน
หอมแก้มด้วย
บ้าพี่ออมพูดอะไรน่าเกลียดอ่ะเอื้อยเป็นผู้หญิงนะ พี่วอยังไม่ขอโทษเลยนะ
ไม่
พอแล้วพอแล้ว ลุงหิวแล้วลูก กินกันได้แล้ว มาเร็ว
โอ้ย song หนาปึกเลย รวยแล้วเรา
แบบนี้ก็มีเงินไปขอเอื้อยแต่งงานแล้วดิ
ไป ไปยกต่อกันเดี๋ยวไม่เสร็จ
ฮะ พันเดียว อะไรเนี่ย
วอ ได้พันหนึ่งก็ดีแล้วนี่ลูก
ขอบคุณที่ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ ขอให้มีความสุข ขอให้ประสบความสำเร็จ สู้ๆนะ
เร็วๆ เดี๋ยวคนมาเห็น
เขาไม่ว่าหรอกพี่ออม ก็ห้องน้ำข้างล่างมันตันอยู่ เขายังไม่ได้มาซ่อมเลย
อืม งั้นเรารีบไปกันเถอะ
อะไรนะคะคุณวัน ให้พวกเราคนละหมื่นเลยเหรอคะ
หนึ่ง
โหยขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณวัน
สู้ๆนะ
จะเอาคำชมไปทำอะไรเนี่ยฮะ
วอ หนึ่งพันแล้วก็กินข้าวได้ตั้งหลายมื้อนะลูก
ทุกคนคะ พวกเราโดนโกงค่ะ
หนูเอ้ยหนูหมายความว่าไงอะลูก
ผู้จัดการโกงเงินเราค่ะ จริงๆแล้ว พวกเราจะต้องได้เงินกันคนละหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
เฮ้ย พูดจาเลยผู้จัดการเขาเป็นคนดีเขาไม่โกงแล้วหรอกอิจฉาดิ
เอ้ยพูดเรื่องจริง พวกเราโดนผู้จัดการโกงค่ะ
เราโดนโกง
ทำไมทำแบบนี้เนี่ย
นี่มันน้ำพักน้ำแรงเราทั้งนั้น
ทำไมพวกแกไม่ทำโอทีกัน ฉันอุตส่าห์ทำเรื่องของเงินพิเศษเพิ่มให้อีก ไม่เอาหรือไง
พวกเราโดนโกงเงินครับ
แกว่าอะไรนะประเสริฐ
เงินโบนัสเมื่อเช้านี้ บริษัทให้เราคนละหนึ่งหมื่นไม่ใช่เหรอครับ แต่ทำไม ผู้จัดการให้เราคนละหนึ่งพันเองล่ะครับ
ใช่ครับ แบบนี้เขาเรียกว่าโกงกันชัดๆเลยนะครับ
<laughs> <laughs> ฮัลโหลฮัลโหล ไหนพวกแกเคยบอกว่า ไม่ว่าจะได้เท่าไหร่แค่ได้น้ำใจจากทางบริษัท พวกแกก็พอใจแล้วไง
พวกเราดีใจ พอใจ ที่ได้เงินพิเศษจากทางบริษัท แต่พวกเราเสียใจ ที่โดนเอาเปรียบ โดนโกง จากคนที่เป็นผู้จัดการของพวกเรานะครับ
เหรอ ทำอะไรอ่ะ
เออเปล่าค่ะเปล่าค่ะ
ไอ้เซิร์ช แกตัวตั้งตัวตีเหรอ หน่อยไอ้พวกกิ้งก่าคาเบเลียน เดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวรูหนู พอเจอรูหนอนก็คิดว่าเป็นฮาเลมว่างั้นเถอะ พยอง คอยดู ฉันจะไล่ออกให้หมดเลย คุณวันเลขาท่านประธาน สวัสดีค่ะคุณวัน
คุณจุ๋ม ฉันมีคลิปวิดีโอหลักฐานที่บ่งชี้ว่าคุณจุ๋มโกงเงินพนักงานค่ะ
คะอะไรนะคะ
เงินโบนัสเมื่อเช้านี้ บริษัทให้เราคนละหนึ่งหมื่นไม่ใช่เหรอครับ แต่ทำไม ผู้จัดการให้เราคนละแค่หนึ่งพันเองล่ะครับ
ใช่ครับ แบบนี้เขาเรียกว่าโกงกันชัดๆเลยนะครับ
<laughs> ฮัลโหลฮัลโหล ไหนพวกแกเคยบอกว่า ไม่ว่าจะได้เท่าไหร่แค่ได้น้ำ นี่คุณวันส่งคนงานมาแอบถ่ายป้าเหรอคะ
ฉันไม่ได้แอบส่งคนงานมาหรอกค่ะ แต่คนที่ถ่ายคลิปเขาคือลูกสาวของท่านประธานค่ะ
ลูกสาวท่านประธานเป็นคนงานอยู่ที่นี่ คุณหนู
ฉันไม่ใช่ลูกสาวท่านประธานหรอกค่ะ
ไม่ใช่ แล้วใครเป็นลูกสาวท่านประธานล่ะ
ฉันเอง ฉันสัตบงกฎลูกสาวของคุณพ่อดนัย
พวกเราดีใจ พอใจ ที่ได้เงินพิเศษจากทางบริษัท แต่พวกเราเสียใจ ที่โดนเอาเปรียบ โดนโกง จากคนที่เป็นผู้จัดการของพวกเรานะครับ
เหรอ ทำอะไรอ่ะ
เออเปล่าค่ะเปล่าค่ะ
ไอ้เสิร์ช แกตัวตั้งตัวตีเหรอ คุณหนู ป้าขอโทษ อย่าไล่ป้าออกเลยนะคะ ป้าขอทำงานที่นี่ต่อตำแหน่งอะไรก็ได้เพื่อชดใช้ความผิดที่ป้าก่อนะคะคุณหนูคุณหนูคะ
ได้ แต่ตำแหน่งที่ฉันจะให้กับคุณก็คือคนงานก่อสร้างค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะคุณหนูขอบคุณนะคะ
ผมขอโทษนะครับคุณหนู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทีหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะ
ครับ
คุณต้นข้าวได้ iPhone ครับ
ไอโฟนเหรอคะ ขอบคุณค่ะผู้จัดการ
คุณแบ็คเลือกได้เลยครับ
ครับ
คุณแบ็คได้เงินสด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ นี่ครับ
ขอบคุณมากครับผู้จัดการ
คนสุดท้ายพี่ต้นอ้อยเลือกได้เลยนะครับ
ค่ะผู้จัดการ ขอได้ของดีๆด้วยเถิดสาธุ ผู้จัดการจ๊ะป้าได้อะไรหรอ
พี่ต้นอ้อยได้หนึ่งร้อยบาทครับ นี่ครับ
ขอบใจจากผู้จัดการ
ไม่เป็นไรนะคะพี่ต้นอ้อย
เรานี่มันดวงดีจริงๆ
ไม่เป็นไรนะคะพี่ต้นอ้อย อย่างน้อยก็ยังได้มาตั้งร้อยหนึ่ง
คนอย่างพี่นี่มันอาภัพจริงๆ ทำไมถึงไม่โชคดีเหมือนคนอื่นเขาบ้างนะ
ไม่เป็นไรนะคะ มันก็เป็นแค่เกมเท่านั้นเอง
ถึงจะเป็นแค่เกม แต่พี่ก็ได้มาแค่ร้อยเดียวเอง นี่ถ้าได้เป็นเงินก้อนใหญ่แบบแบล็คพี่คงเอามาจุนเจือครอบครัวได้บ้าง
หนูว่าพี่ต้นอ้อยไม่ต้องไปคอยวาสนา หรือว่าโชคชะตาอะไรหรอกค่ะ เรากลับมาตั้งใจทำงาน ลงมือทำให้มันเห็นผลดีกว่าค่ะ แล้วเดี๋ยวสิ่งดีๆ ก็จะตอบแทนเราเองค่ะ
วันนี้โชคดีจริงๆ ได้โบนัสตั้งหมื่นห้า เท่ากับเงินเดือนใครนะ
พอได้แล้วพี่แบ๊ก ไม่เห็นเหรอว่าพี่เขาไม่โอเค
โถพี่หัดยอมรับความจริงซะบ้างสิ ดวงไม่ดีเองจะโทษอะไรได้ล่ะ เป็นแค่แม่บ้านก็อย่าหวังสูงนักเลย
ไม่ต้องไปใส่ใจคำพูดพวกนั้นหรอกนะคะ ส่วนอันนี้ หนูให้พี่ต้นอ้อยค่ะ
พี่รับไว้ไม่ได้หรอกจ้ะ นี่มันของหนูนะ
แต่โทรศัพท์หนูยังไม่พังเลย ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมตั้งสองเครื่อง หนูแบ่งให้พี่แล้วกันนะคะ หรือถ้าไม่ใช้จะเอาไปขายก็ได้นะคะ จะได้มีเงินไปจุนเจือครอบครัว
ขอบใจมากนะต้นข้าว ขออนุญาตนะจ๊ะ อ้าวมาจ้ะเดี๋ยวพี่ทิ้งให้
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ ทอง ต้นข้าว
มีอะไรหรือเปล่าคะพี่ต้นอ้อย ทอง
นี่เป็นเซอร์ไพรส์พิเศษครับ ท่านประธานใส่ทองไว้ในทุกแก้ว รางวัลใหญ่สุดคือทองคำหนักหนึ่งบาทครับ
จริงเหรอคะ งั้นพี่ต้นอ้อยลองไปดูในแก้วดีไหมคะ หนูว่าต้องมีทองอยู่ในนั้นแน่ๆ เผลอๆอาจจะเป็นทองหนึ่งบาทก็ได้ค่ะ ไปค่ะ ทอง โห เส้นใหญ่ขนาดนี้ หนูว่าต้องไม่ทองหนึ่งบาทแน่เลยค่ะ
จริงเหรอต้นข้าว
จริงค่ะ ดีใจด้วยนะคะพี่ต้นอ้อย อ้าว แล้วแก้วของพี่ล่ะ
ก็อยู่ เฮ้ย เฮ้ย ที่หน้าลิฟต์ก็ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่เจอ หายไปไหนแล้วเนี่ย นี่พี่เอาทองนี้มาให้ผมทำไมครับ
รับมันไปเถอะจ้ะ ทองเส้นนี้มันเป็นของแบล็ค
ของผมเหรอ แล้วมันไปอยู่ที่พี่ได้ยังไงล่ะครับ
พี่ต้นอ้อยคนนึกขึ้นได้ ว่าเอาขยะไปรวมไว้ที่หลังบริษัท พวกเราก็เลยไปช่วยกันหา จนเจอทองเส้นนี้แหละ
รับไปสิจ๊ะ พี่เอามาคืน
ขอบคุณนะครับพี่ต้นอ้อย ขอบใจมากนะต้นข้าว
ไม่เป็นไรจ้ะ
ทีหลังก็อย่าไปพูดไม่ดีใส่ใครเขาอีกนะพี่แบ๊ก ถึงพี่จะมีมากกว่าก็ไม่ควรไปดูถูกใคร เพราะวันหนึ่งพี่อาจจะต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากเขาก็ได้
อืม พี่เข้าใจแล้ว ผมต้องขอโทษด้วยนะครับพี่ต้นอ้อย ต่อไปนี้ผมจะไม่ดูถูกใครอีกแล้วครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน